ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยครับ
ครับผม
และนี่คือช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้ครับ มาจากเด็กชายคนหนึ่ง
นะ
เมื่อก่อนเป็นเด็กชายตอนนี้ไม่ใช่ละ
อ่า
ชื่อว่าบิ๊ก
อ่าฮะ
ครับ
บิ๊กเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่แบบว่า มัน
นี่คุณดูอารมณ์ผมดิอารมณ์ไหมเป็นคนล่าเริง <laughs> อารมณ์
มัน เอ อ มันเป็น
อะ
อันนี้อย่างของคุณเขาเรียกบ้าครับ
ไม่ก็นี่ไงดูร้านเขาลงท่านประธานกำลังจะบอกชื่อร้านแล้ว
ร้านเขาชื่อร้านพุงพลุ้ยวุ้นถาดอารมณ์ดี
อารมณ์ดี
เห็นไหมล่ะเออ
เห็นไหมอารมณ์ดีอารมณ์แต่ว่าเขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่มันแตกต่าง
ครับ
อืม
และเป็นคนที่มีแนวคิดเพราะฉะนั้นวุ้นถาดของเขาจึงไม่เหมือนของใคร
ฮะ
ถ้ากล้องจับมาจะเห็นเลยว่าวุ้นถาดเขามีมากมายหลายหลากหลายแบบเต็มไปหมดเลยเห็นไหมฮะ
โอ้โห อืม
แล้วก็เป็นวุ้นถาดซึ่งเป็นวุ้นคำเล็กๆอ่ะท่านผู้ชมคือกินได้จริงๆ
พอดีคำ
เออมันมันพัฒนามาจากวุ้นเมื่อก่อนที่มันใหญ่ๆหน่อย
ใหญ่ๆต้องเอา
ครับใช่
อันนี้ใช่ใช่
ช้อนตัก
ผักเหลือ
ใช่ใช่ต้องช้อนตักแล้วกินหลายๆคำหน่อยแต่อันนี้สองคำก็หมด
อืม
สองคำก็หมดสองคำก็หมด ตอนนี้เขาก็ต้องออกเมนูใหม่เรื่อยๆ
อือหือ
แต่มาวันนี้เขาออกเมนูอันนี้มาดีมากเขาเรียกว่าวุ้นบานอฟฟี่คาราเมล
อุ้ยอ่ะ
คือบานอฟฟี่ท่านรู้จักอยู่แล้วที่ที่ที่มันเป็น
บานอฟฟี่ banana ผสมกับคาราเมลเหมือนกับเค้กทั่วไปใช่ครับ
ใช่แล้วก็อร่อยมากแต่ไม่เคยมีใครเอามาทำเป็นวุ้น
อืม
อันนี้เขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าบานอฟฟี่มันอร่อยขนาดนั้นถ้าเรามาทำเป็นวุ้นจะอร่อยขนาดไหนเขาเลยทำขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณถาเกียรติศรีรุ่งนภาพรจากร้านพุงพลุ้ยวุ้นถาดอารมณ์ดีครับ
ครับ
อารมณ์ดีหัวเราะก่อนเร็ว
พี่บิ๊กสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณบิ๊กหัวเราะก่อนอารมณ์ดี
เขาอารมณ์ดีนะไม่ใช่บ้าครับครับ
หัวเราะก่อน
ครับ เป็นไงทุกวันนี้งานทำมาประสบความสำเร็จอย่างที่
ก็ประสบความสำเร็จครับ จากที่ออกไปรอบแรกก็ลูกค้าให้การตอบรับดีมากๆครับ
อืมใช่ไหม
ครับผม
รอบแรกของเขาคือ
วุ้น
เป็นวุ้นหม้อแกงเผือกครับ
หม้อแกง
วุ้นหม้อแกงผมที่ผมเคยพูดในรายการไงบอกเออหม้อแกงมีมาตั้งนานแล้วนะแต่ก็ไม่มีคนมาทำ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วเขาทำกลายเป็นวุ้นหม้อแกงเผือกแบบนี้
นี่
ดูสิหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วมันเป็นหม้อแกงนะท่านผู้ชมแต่มันเป็นหม้อแกงที่ถูกถูกวุ้นหุ้มไว้
สวยมาก
ครับผม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม มันก็เลยทำให้รสชาติของไอ้หม้อแกงมันก็ยังอยู่ไง
แต่ว่ามันอร่อยแตกต่างไป
อืมมันแตกต่างออกไป
หนึบขึ้น
ใช่ครับ มันเป็นในรูปแบบของวุ้น
ตอนนี้เราขายอยู่ที่ไหน
เอ่อ ตอนนี้ที่หลัก ๆ คือจะเป็นที่ตลาดต้นสักใกล้ ๆ กับกระทรวงพาณิชย์ครับ แล้วก็ที่ไทยอิฐครับผม
อืม
แล้วก็จะเป็นออกอิเวนต์ตามห้าง
สามารถสั่งออนไลน์อะไรอย่างนี้ได้
ใช่สั่งออนไลน์ได้ครับ
นี่ตามที่เราขึ้นให้เราขึ้นให้
ช่วยกันช่วยกัน
นะฮะว่าเราเกิดอย่างสนใจสนใจก็สั่งเขาได้
ครับผม
ครับ
แต่ของเขานี่มันจะมีทั้งแบบที่ท่านโซไปแล้วถามว่ามีอะไรบ้างก็วันนี้มีอย่างนี้ก็มีกับ
ครับผม
ครับ
ท่านอยากได้อะไรก็ต้องสั่ง
ใช่ครับ
สั่ง
ต้องสั่ง
ส่วนใหญ่จะเป็น
นะครับ
ต้องสั่ง
ออร์เดอร์ครับ เพราะว่าด้วยครับผม
ต้องเป็นออเดอร์ เพราะว่า
หน้ามันเยอะมาก
หน้ามันเยอะมากไม่พอของพวกนี้ยิ่งทำสดเท่าไหร่ใหม่เท่าไหร่ยิ่งอร่อยเท่านั้น
ต้องสดใหม่ครับเราจะเน้นความสดใหม่ใช่ครับ
อืมเพราะฉะนั้นมันเป็นการออเดอร์ท่านก็อยากจะได้อะไรก็เปิดเมนูดูดูได้เลยว่าเอา
ครับผม
ครับ
อะไรแล้วก็สั่งเขาได้
ฮะ
นะครับทำไมคิดมาทำไอ้บานอฟฟี่คาราเมล
เอ่อ เนื่องด้วยจากที่คนรู้จักในรูปแบบของ เอ่อ อาจจะเป็น พ ในเรื่องของเบเกอรีอะครับแต่เราอยากมาประยุกต์ใน
อืม
เป็น ให้มันเป็นว่าวุ้นก็สามารถทำในเรื่องของเบเกอรีมาประยุกต์ลงในวุ้นได้
วุ้น อ๋อ
อืม
คือทานในลักษณะของ texture ของวุ้น แต่ว่ารสชาติก็คือแบบด้น ต้นฉบับเลย
อืม
อาจจะเป็นส่วนของแครกเกอร์วิปครีมกล้วยหอมเนี้ยเรามาประยุกต์ให้เป็นวุ้นในเป็นตัวเดียวกันแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้
อืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะเห็นจริง ๆ เลยนะฮะว่าคำว่าวุ้นไอ้ว่าบานอฟฟี่นี่คือ
เนี่ยฮะ
มันยังมีอยู่นี่คือ
มีกล้วย
ยังมียังมียัง
ส่วนอะไรนี่ส่วนอะไร
ใช่ครับอันส่วนนี้จะเป็นเอ่อในส่วนของช็อกโกแลตครับ
วุ้นอยู่
นี่เห็นนะช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตข้างล่างเป็นแครกเกอร์ครับ
ข้างล่างเป็นแครกเกอร์ยัง
แครกเกอร์
ครับผม
ใช่ใช่
อยู่นะฮะยังอยู่ทุกอย่าง
แล้วก็ต้องมีกล้วย
และข้างบนก็เป็น
กล้วย
กล้วยหอมครับ
กล้วยหอมวางไว้นะฮะแล้วก็เอาวุ้นเคลือบ
คาราเมลครับ ครับผม
รอบทั้งหมด มาดูดีกว่าว่าเขาทำกันอย่างไร
อยากรู้กัน
ใช่ไหม
อยากว่าทำยากไหม
อ๋อนี่คุณกลัวมากเลยเหรอ
อันนี้ของหนูครับ
ใช่แล้วผมหยิบผิดขอโทษครับ วุ้นบานอฟฟี่ คาราเมลครับ
แม่
นี่ครับ ผมว่าชอบชอบที่อยู่คุณรู้ไหม ผมชอบจริงเลย
ครับผม
มีความสุขเหลือเกิน นี่คือเครื่องทั้งหมดที่ใช้ทำเริ่มต้นจาก
ใช่ครับเริ่มต้นจากเอาวุ้นยี่สิบห้ากรัมครับแช่ในน้ำสองพันแปดร้อยมิลลิลิตรครับผมแช่ทิ้งไว้สิบห้านาทีครับอันนี้คือส่วนแรก
ครับ นี่นะฮะ
ส่วนที่สองก็เหมือนกันครับวุ้นอีกยี่สิบห้ากรัมแช่ในหนึ่งน้ำพันสองร้อยมิลลิลิตรครับ แล้วก็เคี่ยวจนเดือดครับ ในส่วนแรกเราจะไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรเลยเราพักทิ้งไว้ครับ
ส่วนที่สอง
แต่ส่วนที่สองเราเคี่ยวจนเดือดเหมือนกันแต่เราใส่เป็นน้ำตาลห้าร้อยกรัมครับ
และเกลือ
แล้วก็เกลือสิบหกกรัมครับ
สิบหกกรัม นี่ใช่ไหมน้ำตาลทรายห้าร้อยกรัม
ใช่น้ำตาลทรายห้าร้อยกรัมครับ
แล้วก็เกลือสิบหกกรัมนี่ในส่วนที่สอง
ครับผม ใช่ครับส่วนที่สองแล้วก็ตามด้วยหัวกะทิหนึ่งพันสองร้อยมิลลิลิตรครับ
ครับ ในส่วนที่สอง
ใช่ครับในส่วนที่สอง
ครับ
เคี่ยวจนเดือดครับ เคี่ยวแล้วก็อันนี้เราจะใส่เป็นแป้งข้าวโพดผสมน้ำหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไปเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วก็พักทิ้งไว้นะครับในในตอนนี้เราทำในส่วนของคาราเมลครับน้ำตาลหนึ่งร้อยกรัมครับ
น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยกรัม
แล้วก็น้ำยี่สิบกรัมครับ
น้ำเปล่ายี่สิบกรัม
ครับผมตั้งไฟอ่อนครับจนกระทั่งน้ำตาลไหม้เปลี่ยนสีเราจะไม่คนหลังจากนั้นเราเติมน้ำตาลเอ่อน้ำมะนาวครับ
ครับ บีบลงไป
บีบลงไปเพื่อไม่ให้น้ำตาลมันละตัว
ครับ
จากนั้นเติมวิปปิ้งครีมครับหนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับ
ครับ
อ่าตามด้วยเอ่อกลิ่นวานิลาครับ
เกลือ ครับเมื่อกี้เกลือใช่ไหม
ใช่กลิ่นวานิลาก่อนครับใส่กลิ่นวานิลาครับ
อ๋อกลิ่นวานิลา ครับ
แล้วก็ตามด้วยคราวนี้จะเป็นใส่เป็นเนยครับ
เนยเค็ม
เนยเค็มยี่สิบกรัมครับ
ครับ
ก็เคี่ยวต่อไปครับเคี่ยวเคี่ยวจนกระทั่งมันหนืดข้นได้ที่ครับจะเป็นเนื้อคาราเมลครับ
จะใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีนะครับ
ใช่ครับ
คราวนี้ทำแครกเกอร์
ใช้น้ำแครกเกอร์สองร้อยกรัมครับมาบดให้ละเอียดครับ
ครับ
จากนั้นก็คือนำคาราเมลในส่วนเมื่อสักครู่เราเคี่ยวไว้นะครับ
ใส่ลงไปในแครกเกอร์
ใส่ลงไป ห้าถึงหก ช้อนโต๊ะครับแล้วก็คนให้เข้ากันครับ
ครับ ครับ
ครับจากนั้นก็จะนำวุ้นใสในส่วนแรกที่เราไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้ใส่อะไรเลยครับมาผสมลงไปเก้าร้อยมิลลิลิตรครับ
ครับ
แล้วก็คนให้เข้ากันครับจากนั้นก็เทลงถาดครับผม
ครับ นี่ครับมันจะเป็นสูตรแครกเกอร์ด้านล่าง
ใช่ ครับผมแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นเพื่อให้มันเซตตัวครับ
นะฮะ เอาไปแช่เย็นสักประมาณ
สิบถึงสิบห้า นาทีครับ
สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับวุ้นส่วนนี้ก็จะ
ครับผม ครับจะเซตตัวแล้วก็เอาออกมาครับผม
เซตตัวออกมาเป็นอย่างนี้เลย
ส่วนต่อไปก็จะวุ้นกะทิที่เคี่ยวเมื่อสักครู่นะครับ
ส่วนที่สองนั่นแหละอ่า
ครับผมตักออกมาเก้าร้อยมิลลิลิตรครับ
ครับ
ตามด้วยผงโกโก้ หกถึงเจ็ด ช้อนโต๊ะครับแล้วก็
ครับ
ตีคนให้เข้ากันครับแล้วก็เรามาเทราดในส่วนของชั้นที่สองครับ
ครับแล้วก็ ครับ อันที่สอง
ครับผมแล้วก็มาแช่ตู้เย็นอีกเหมือนเดิมครับประมาณสิบห้านาทีครับ
ครับ เหมือนเดิม สิบห้า นาที เหมือนเดิมมันจะเซ็ตตัวท่านผู้ชม
ใช่พอเซตตัวเสร็จแข็งตัวแล้วครับคราวนี้เราก็เริ่มทำมาเป็น ตีช่องกรีดตารางให้เป็นชิ้นๆพอดีคำครับ
นี่ ครับ เราก็
ครับกรีด
ถ้าไม่มีไม้นี้เราก็เจ๊งเลยนะครับ
<chuckles> ไม้บรรทัดครับไม้
นะฮะบรรทัดนะเราตีช่องตารางเป๊ะ
ไม้บรรทัดอา ครับผมแล้วก็หั่นกล้วยหอมครับแล้วก็วางให้เป็นตรงกับช่องตารางที่หั่นไว้เมื่อสักครู่ครับ
ครับ ค่ะ ครับวางไว้ข้างบน
ครับผมจากนั้นเราก็นำวุ้นใสที่เคี่ยวเมื่อส่วนแรกครับเติมด้วยคาราเมลครับประมาณสามช้อนโต๊ะครับ
ครับ
แล้วก็คนให้คาราเมลละลายผสมเข้ากับวุ้นครับแล้วก็เทราดเคลือบให้เต็มถาดครับผม
ครับ ครับ
เต็มแล้วก็จากนั้นก็อันนี้จะต้องแช่นานหน่อยครับประมาณสองชั่วโมงครับ
แล้วก็ สองชั่วโมง
ครับผมให้เซตตัวเต็มที่ครับเพื่อที่สามารถตัดหั่นได้
ครับ เพราะจริงๆช่วงอะไรเรียกว่าหน้าแรกนี่มันต้องตั้งสองชั่วโมงนะเพราะว่ามันจะทำให้ทั้งสามอันอยู่ด้วยกันได้หมดเลย
ใช่ครับใช่ครับเพื่อประสานกันครับผม
มันจะอยู่ด้วยกันได้หมดเลยแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการในการทำวุ้นบานอฟฟี่
คาราเมล
คาราเมลครับ โอ้โห เวลาจะกินก็กินกับวิปครีม
อันนี้คือตกแต่งให้สวยงามแต่ก็คือ texture ของวิปครีม
อ๋อ
ก็กินกับกล้วยได้
เราใส่ไปในในนี้ได้อยู่แล้วก็คือทานรวมกันได้ครับผม
อ๋อได้อยู่แล้วแล้วก็ราดช็อกโกแลตเอา
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
เรียนตามตรงครับว่า
ครับ
จากที่หนูเห็นแล้ว
ยังไง
เป็นไงครับ
ซื้อกินดีกว่า
เย็นนี้จะไปทำเลยเปล่าครับไม่เลยใช่ไหมฮะ เห็นไหมว่ากว่าเขาจะทำงานออกมาได้แต่ละงาน
โอ้โห
มันเป็นงานฝีมือและเป็นงานที่มาจากใจ
หัตถกรรมมาก ใช่
ใช่ครับ
แล้วมันใช้เวลามาก
ฝีมือจริง
ทำทีละ
ครับ
มันไม่จิ๊ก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 เสร็จนะ
ชิ้นน่ะ เออ
คิดได้ไง
ด้วยใจรักด้วยความชอบครับ
นั่นไง
ๆนั่นไง
ส่วนที่หนึ่งเก็บไว้ส่วนที่เอาส่วนที่สองมาเอาส่วนที่หนึ่ง
เห็นไหม
ต้องใจเย็นนะ
เอามาใส่ส่วนที่สองโอ้โหแบบ
กว่าจะได้ก็เกือบตาย
เกือบตาย
คือต้องทำทีละชั้นนะโอ้โหอัน
ใช่
ใช่ครับใช่
นี้คือความพยายามสุดๆเลย
เวลาเวลาที่คุณขายขายนี่ขายเป็นถาดใช่ไหมหรือขายเป็นอะไร
เออถ้าถ้าเวลาเราขายส่งคือเราเป็นร้านส่งเราจะขายยกให้ลูกค้ายกถาดส่วนใหญ่ลูกค้าจะยกถาดแต่ถ้าเป็นปลีกก็จะเป็นลูกค้าจะนำไปขายเป็นปลีกเป็นชิ้นๆ
อ๋อ
อ๋อ
นะครับผมครับ
อ๋อเข้าใจละ
ยกถาดอย่างนี้ถาดเท่าไหร่ครับ
เออถ้ายกถาดจะอยู่ที่ถาดละสองร้อยห้าสิบบาทครับ
อ๋อถูกมากเลย
ฮะ
สองร้อยห้าสิบบาทครับ
ถูกมากสองร้อยห้าสิบ
โอ้
โอ้โหดิ
ทุกทุกทุกหน้าสองร้อยห้าสิบ
ทุกๆหน้าเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
ตายแล้ว
ขอสิบหน้าเลยครับ
อืมทศกัณฐ์นะฮะ
ครับโอเคครับงั้นเราลองเลยฮะเราลองเลยนะฮะนี่ฮะดูนะฮะ
เชิญนะคุณยืนตรงนี้ฮะ
นี่นะฮะ
ครับ
คุณยืนอารมณ์ดีต่อไปฮะ
นี่นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะชูแวบอุ้ยกระเด็นนะวุ้นกระเด็นขอวางนี้ก่อน
<chuckles> จิ้มทั้งชิ้นแล้วกันนะครับอา
อ๋อเขาจิ้มทั้งชิ้นกันนะนี่ผมอย่างนี้
ครับผมมันจะได้เป็นจัดสามส่วน
นะผมเอาอย่างนี้เลยครับผมขออนุญาตเอา ชูแวบ อืม
อืม
ผมมาเป็นคนชอบกินบานอฟฟี่
มาดาฟี่จริง
ผมชอบ
เดี๋ยวผมจะลองดูเล็กๆดู
โห
โอ้โหคุณบิ๊ก
บานอฟฟี่จริง
บานอฟฟี่คือแบบ
อร่อย อร่อยอร่อยมากอร่อยมาก
ตัวช็อกโกแลตอะตัวช็อกโกแลตตรงกลางนะคุณผู้ชมหอมมากเลยแล้วก็ในหนึ่งคำที่มันมีกล้วยหอมอยู่ด้านบนนะครับมันจะมีความหวานของกล้วยหอมและตัววุ้นทั้งหมดมันทำให้เรา หนึบหนึบ
ใช่ครับ
หนึบหนึบทั้งหมดเลยอ่ะอันนี้ชื่นใจมาก
อืม
มันเป็น afternoon coffee หรือ afternoon tea ที่มันดู ไม่ซ้ำซาก
อร่อยจริงๆอยากเรียนท่านผู้ชมด้วยนะครับว่ากล้วยหอมที่ใช้มันจะเป็นกล้วย
และไม่จำเจ
อันนี้เป็นกล้วยสวนครับแล้วเราจะไม่บ่มแก๊ส
ของสวนเป็นกล้วยสวน ไม่บ่มแก๊สฮะคือจะต้องสุกเองตามธรรมชาติไม่บ่มแก๊สรสชาติหอมหวานมันก็เลยจะเป็นหอมหวานของ
ครับ
ถึงได้หอม
กล้วยที่แท้จริง
อืม
มันเป็นความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งครับที่อยากจะบอกให้ท่านผู้ชมทราบ
อืม แต่แต่ผมแนะนำว่ายังไงต้องสั่งแบบใช้ว่าสั่งสั่งล่วงหน้าก็ดี
มัน
อืม
เพราะ
ใช่ครับ
อืม
คุณจะได้แบบหน้าได้อะไรทุกอย่างเต็มเต็มไปทั้งหมด
ตอนนี้ทำทั้งหมดกี่หน้าแล้ว
ตอนนี้ที่ทั้งหมดเลยมันมีสามร้อยห้าสิบหน้าครับ
โอ้
โอ้
สามร้อยห้าสิบหน้า
ครับผม
โอ้ยอ่าน
เก่งจริงๆอ่ะ
สามร้อยห้าสิบหน้าเราจะอ่านยังไงหมดเนี่ยโอ้โห
ไม่ใช่หนังสือ
โอ้ย
เป็น
ทศกัณฐ์เรียกปู่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นผมผมไม่เล่นหรอก
เออ
ผมไม่เล่นจริงผมไม่เล่น
กินกล้วยไปแล้วยังคิดอย่างนี้อยู่
ที่เขาหัวเราะนะเขาหัวเราะสมเพชนะ
อ๋อ
โอเคอ๋อไม่คนละแบบ
เหรอครับ
โถ่เอ้ยอร่อยฮะ
กันนะโอเค อร่อยจริงๆท่านผู้ชมครับแล้วก็ตั้งสามร้อยห้าสิบหน้าท่า
อร่อย
โอ้โห
นสั่งได้เลยเอาไปให้ใครผมพูดคำกันแล้วกัน
อืม
ไม่มีอายใคร
เก๋ด้วยอร่อยด้วย
มีความสุขจริงๆวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณถาเกียรติขอขอบคุณร้านพุงพลุ้ยวุ้นถาดอารมณ์ดีขอบขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาโดยตลอดลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ใช่ อารมณ์ดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อร่อยแถวนี้ของเราวันนี้จะไปกันที่
บางแวก
บางแวกคุณจะไม่มีทางพูดได้เลยว่าจะต้องปรุงรส
ทางไทยต้องรสชาติเข้มๆอย่างเงี้ย
ใช่
หวานคือหวาน
มันเข้าปาก
ใช่ครับ
อือหือ
ถ้าเข้าตรงหูมันจะเลอะอ่ะ
เราจะเจอ น้ำพริกชาเคยครับ เกิดขึ้นมาใหม่ล่าสุดในโลก
หอมมากเลยอะ
ไม่แต่เอาไปผัดข้าวอร่อยนะ
มันอร่อยมากแล้วมันแตกต่างกันแล้วมันหอม
รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม